ธนาคารน้ำนะคะ เดี๋ยวพาไปดู เป็นงบของอบจ ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น นะคะ เบ็ดเสร็จ ก็จะมีรั้วให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกหญ้าตรงสันด้วย ตอนนี้ไม่ไม่ใช่หน้าฝนหญ้า หญ้ายังไม่เขียวนะคะ ช่วงหน้าฝนมันน่าจะ หญ้าเขียว น้ำใสมาก เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างในค่ะ อันนี้คือบริเวณ รอบๆนะคะ โอ้น้ำขึ้นเยอะน้ำใสเลย สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งได้เลย เป็นของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม ธนาคารน้ำใต้ดินแบบเปิด แห่งที่หนึ่ง บ้านท่าศาลาหมู่สิบ ตำบลนาขมิ้น อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม งบประมาณ ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น บาท เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ วันเสาร์นะคะ วันหยุดได้มีโอกาส เดินมาเลาะดู ธนาคารน้ำ แห่งที่หนึ่งนะคะ ของจังหวัดนครพนม แบบเปิดนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านท่าศาลาตำบลนาขมิ้น อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เป็นงบของอบจนะคะ ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น นะคะ แต่น้ำใสมากเลยนะคะ สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้หน้าแล้งได้เลย ขนาดช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะคะ เอ่อ เป็นช่วงเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ น้ำขึ้นเยอะเลยใสเลยนะคะ ให้ดู มีพื้นที่ของ อดีตกำนันตำบลนาขมิ้นนะคะ เมียกำนันจะขยันมากนะคะ แล้วก็นอนเฝ้าสวนอยู่ตรงเถียงนานี่เลยนะคะ เป็นคนขยันจะปลูกพริก ปลูกข้าวโพด ผักต่างๆนะคะ ตื่นเช้ามาก็จะเอาผลิตผลเนี่ยไปขายนะคะ ตรงรั้วนี่ก็เป็นของงบโครงการเลยนะคะ จะปลูกหญ้าให้หญ้ามันตอนนี้อาจจะยังไม่เขียวเพราะว่า มันเข้าช่วงหน้าหนาวหน้าแล้งแล้วนะคะ ได้ให้ดูนะคะ อืม บวบ ปลูกไว้ตามริมรั้วนะคะ ปลูกผักบุ้งแกสวยเขียวมากเลยผักบุ้ง เมียกำนัน นี่สิ เดี๋ยว